ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สวัสดีวันอังคารสีชมพูนะฮะแล้วก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยครับฟีรัศดลนอสุวรรณทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง 22 นะฮะกับรายการคมชัดลึกบันเทิง Special ที่ยังคงกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงรวมถึงข่าวประเด็นร้อนๆแบบ issue นะฮะในช่วงของบันเทิง On Stage นั้นมีอะไรบ้างติดตามกันเลยดีกว่าครับ 25 ธันวาคมที่ผ่านมาครับเป็นวันคริสต์มาสที่เห็นโมเมนต์ความสุขผ่านโลกออนไลน์มากมายฮะเริ่มกันที่บ้านของผู้จัดการดาราและก็ผู้จัดชื่อดังอย่างเอ ศุภชัยฮะที่เปิดอาณาจักรศรีวิจิตรจัดปาร์ตี้ฉลองปีใหม่ล่วงหน้าแน่นอนครับว่างานนี้นั้นสาวอั้มพัชราภาตัวแม่แห่งวงการบันเทิงก็ไม่พลาดที่เด็ดกว่าก็คือกิจกรรมฮือฮาอย่างหนุ่มสาวตกน้ำที่จัดมาให้สนุกกันโดยเฉพาะแถมพี่เอ ศุภชัยนั้นก็ลงทุนยอมนั่งแท่นให้พี่อ้ำปาถ้าตกน้ำขึ้นมาก็รับไปทันทีทองคำ2 บาทแบบจุกๆขณะที่พี่อ้ำนั้นครับเห็นภาพของรางวัลปุ๊บก็หายไมเกรนปั๊บเลยทีเดียวภาพบรรยากาศนั้นจะสนุกสนานขนาดไหนไปชมดีกว่าครับ มาต่อกันที่อีกหนึ่งครอบครัวของพ่อเจและก็แม่ปิ่นครับแม้ว่าสถานะนั้นจะเปลี่ยนไปจากสามีภรรยาเหลือเพียงความเป็นพ่อแม่ของลูกทั้ง3คนแต่ล่าสุดนั้นก็ทำแฟนคลับของบ้านวัฒนาศิลป์ใจฟูมากเลยทีเดียวครับเมื่อเจ้าขุนได้ออกมาโพสต์ภาพครอบครัวพ่อแม่ลูกลงอินสตาแกรมส่วนตัวขณะที่กำลังเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสแถมยังมีภาพวิดีโอประกอบด้วยเรียกว่าอบอุ่นแฮปปี้อย่างมากฮะ ส่วนเรื่องนี้นั้นก็น่ารักยิ้มได้เหมือนกันครับหลังจากคู่รักศิลปินอย่างโนตปนตกัสโนวาและยูทูบเบอร์สาวอย่างเนอโนไทยจากช่องไหนเล่าซิปล่อยคลิปแต่งเพลงกันสดๆถึง2คลิปด้วยเหตุผลที่ว่าภรรยาสาวเนอโนไทยนั้นยื่นคำขาดกับสามีโนตครับว่าถ้าไม่ได้เป็นศิลปินจะไม่ยอมท้องทำเอาแฟนๆนั้นต่างรอลุ้นกันสุดๆ
ก็ชอบคุณนะคะซิงเกิลแรกดีใจที่ทุกคนก็เริ่มแบบดูกันเยอะขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็จะล้านวิวแล้ว แล้วก็ใน TikTok เนี่ยคือคนดูเยอะมาก เขาชอบกันมากที่เนกับโนตทำเพลง คิดเอาไว้ว่าจะมี 5 เพลงเลยค่ะ เริ่มล่อลวงเพื่อนและล่อลวงยิปซีกับปายเผื่อเขาจะใจอ่อน เนยังอยากเห็น 3 คนเลยค่ะ
และในช่วงคนดัง On Stage วันนี้นะฮะไปส่องกันสักหน่อยครับว่าในปีที่ผ่านมานั้นนะครับมี3พระเอกดังนะฮะที่แจ้งเกิดจากซีรีส์วายนั้นมีใครบ้างครับเพราะว่าเมื่อก่อนนั้นนะฮะเขาเคยอยู่ค่ายใหญ่มาก่อนหลังจากออกมาค่ายใหญ่นั้นพอเล่นซีรีส์วายปุ๊บเนี่ยดังเปรี้ยงทั่วโลกเลยทีเดียวมีใครบ้างติดตามกันเลยครับ มาเริ่มกันที่พระเอกดังอย่างอาโปณัฐวินครับมารับงานแสดงซีรีส์ก็แจ้งเกิดโดยเฉพาะซีรีส์เรื่อง KinnPorsche The Series นั่นเองครับที่คู่กับหนุ่มไมค์ภาคภูมิกลายเป็นคนดังระดับโลกทัวร์คอนเสิร์ตแฟนมีตติ้งโฆษณาพรีเซนเตอร์แน่นแทบไม่ได้พักเลยทีเดียวฮะมาต่อกันที่หนุ่มไบร์ท รพีพงศ์ครับก็มีโอกาสได้มารับซีรีส์วายพีเรียดเรื่องแรกกับเรื่องหอมกลิ่นความรักในบทของคุณใหญ่ที่เพิ่งลาจอไปในไตรมาสสุดท้ายของปี 2566 เรียกว่าหนุ่มคนนี้นั้นก็นั่งแท่นคู่จิ้นระดับประเทศเช่นกันครับมาปิดท้ายกันที่หนุ่มออกัสวชิรวิทย์ครับพอมีโอกาสใหม่มาให้ท้าทายกันอีกครั้งเจ้าตัวเลยเลือกที่จะมาเล่นซีรีส์วายและซีรีส์วายที่ออกัสนั้นนะฮะมารับเล่นนะฮะนั่นก็คือเรื่องรักร้ายนายเสพติดนั่นเองครับซึ่ง original นั้นเป็นเวอร์ชั่นที่มาจากต่างประเทศเรียกว่าเรื่องนี้นั้นนะครับกระแสปังมากๆเลยทีเดียว ก็จับตามองกันต่อไปนะฮะสำหรับ3พระเอกดังนะครับผมมาต่อดีกว่านะฮะในช่วงของเวทีคมบันเทิงวันนี้มาพูดคุยกับสาวครีนอัษฎาพรครับที่ล่าสุดเนี่ยได้ร่วมงานกับอีกหนึ่งช่องนั่นก็คือโมโนนั่นเองครับล่าสุดนะเจ้าตัวเปิดใจครับว่ากับละครเรื่องใหม่เนี่ยน่าสนใจมากเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องของละครเวทีและก็ฆาตกรรมสืบสวนสอบสวนสนุกสนานขนาดไหนนะครับฟังเจ้าตัวพูดดีกว่าครับ
กินว่ากินได้เล่นอะไรที่มันหลากหลายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงอยู่แล้ว ร้องอีกได้กลับมาร้องเพลงแล้วร้องเพลงจริงที่ทุกคนเห็นนะคือมันเป็นเพลงแบบสุดท้ายอะมันเป็นเพลงแบบเพลงละครเวทีอะแล้วก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งกินก็ไม่ได้ถนัดตรงนั้นมาก แต่ก็ได้มีโอกาสมาทำได้ขึ้นสลิงได้เป็นผีที่แบบไม่เคยคิดว่าจะมีโอกาสต้องแบบห้อยตายลงมาอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นอะไรที่ใหม่แล้วก็แปลกใหม่คิดว่าคนไทยเนี่ยจะชอบอยากให้ลองติดตาม
ก็เกาะขอบจอเฝ้ารอชมกันได้นะฮะกับอีกผลงานของสาวกรีนอัษฎาพรนั่นเองฮะก่อนจากกันไปวันนี้ครับผมขอบคุณไปด้วยกับแคบิวยืนหนึ่งแคบิวที่แคร์ผมแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับปีใหม่ปีนี้นะครับผมอะไรที่ไม่ดีนะครับก็ทิ้งไว้ที่ปีเก่านะครับเรามาเริ่มต้นปีใหม่ด้วยกันนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดนะครับ